นี่ครับ เอาขาตรงนี้ไม่มีคนเห็นนะครับ นู่นอีกดอกครับ นี่อีกดอกครับ เน่าไปครึ่งแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเน่าเนาะแมง หนอนกินนะครับ หนอนมันกัดกิน นี่ดอกนะครับ มันจะอยู่ใต้ใบไม้เนาะ เห็นกันไหมครับ ถ่ายให้ดู ดอกนี้สวยครับ นี่อีกหรือเปล่า นู่นอีกดอกครับ นี่ไม่ใช่เห็ดน้ำม้อย อาจเป็นเห็ดพุงหมูครับ นี่ ขายังไม่เละเลย ขายังแข็งอยู่ครับแสดงว่าหนอนยังไม่มาเจอเนาะ ถ้าหนอนมาเจอหนอนมันจะเจาะครับ เจาะขาจนมันกวงเลยครับ นี่ครับ ศัตรูของเรา คู่แข่งของเราก็คือหนอนครับ นี่ครับ มันกินจนทะลุเลยครับ สามดอก โอ้ ตรงใต้ถุงนี่อีกดอกนะครับ ใต้ถุงเลย เก็บไม่เห็นนะ ไม่ใช่ไหม ไม่ไข่จิ้งจกครับ ผมนึกว่าเห็ด ไข่ยังดีอยู่เลยครับ ต้นผักหวานครับ ผักหวานป่า นะครับต้นเล็กๆเยอะแยะ เห็ดแดง ดูก่อนว่ามัน นิ่มหรือว่ามันแข็งอยู่ แข็งอยู่ครับใช้ได้ครับ เห็นมาระยะ สิบเมตรครับ โอ้ดอกเบ้อเริ่มเลย เห็ดหูหมูครับ น่าจะเป็นเห็ดปวกเห็ดโคนบ้าง นี่เห็ดพุงหมู เห็ดปวกได้แค่ดอกเดียวเองครับวันนี้ดอกเล็กๆ อยากเจอเหมือนกันครับรสชาติมันอร่อย รสชาติหวานเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับ ดอกนี้ เละไปแล้วครับ จะมีดอกเล็กๆอีกดอก นกครับปวกกินไปครึ่งนึง เห็นดอกมันโตไหนก็ เอาครับดอกโต ต้นผักหวานครับ หวานป่า นี่ต้น ต้นเล็ก มันเห็ดอะไรครับ ขาวๆใต้ต้น จุ่มเป้งจุ่มเป้ง ต้นจุ่มจุ่มเป้งครับบ้านผมเรียกว่าต้นจุ่มเป้ง เห็ดอะไรครับน่าจะเป็นเห็ดขิงเห็ดข่า หรือเปล่า ใช่ครับมียางด้วย แต่นี่ นี่น่าจะไม่ใช่ ไอ้ดอกนี้ไม่ใช่ครับ ไอ้ดอกนี้เป็นเห็ดขิงเห็ดข่า มันเป็นเห็ดอะไร อืม ไม่เอาดีกว่าครับเพื่อความ ชัวร์ ต้นจุ่มเป้งครับครับ เขาจะเอา เอาลำต้นมันเนี่ย คล้ายๆกับหน่อ ยอดของมะพร้าวครับ ยอดมะพร้าวอ่อนแต่ไอ้นี่รสชาติมันก็จะหวานสู้มะพร้าวอ่อนไม่ได้เนาะ ก็เอาไปแกงลักษณะเดียวกันครับ แกงใส่ไก่บ้างใส่เนื้อบ้าง นี่ครับนี่อีกดอก ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เห็ดน้ำม้อยครับ ม้อยน้ำปัง เนี่ยครับ ต้นจุ่มจุ่มเป้งจุ่มเป้งครับท่านผมเรียก นี่ครับ เขาจะฟันตรงนี้แล้วก็ยอดมันอยู่ข้างในนะครับ ลักษณะ ต้นก็คล้ายอินทผลัมครับ มันจะมี ผลมันก็มีครับ ผลออกสีเขียวแก่มาจะเป็นสีดำครับกินได้ ลักษณะหวานเหมือนอินทผลัม แต่เม็ดข้างในมันจะใหญ่หน่อยครับ ก็อีกต้น ส่วนมากเขาจะเอาต้นโตๆครับ ต้นโตข้างในมันจะจะมีเยอะครับ ต้นเล็กข้างในไม่ค่อยมี นี่ครับ เจอกับเห็ด เห็ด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 หาดครับ อาหารโปรดของผมอีกแล้ว นะครับ นึกว่าจะไม่เจอแล้วครับ อร่อย อร่อยคนละอย่างกับเห็ดปวกนะครับ สองดอกนี่จะเอาไปนึ่ง สองดอกเล็กนี่จะเอาไปแกงนะครับ ผมลืมถ่ายรูปนะครับเมื่อกี้ เสียดายจังเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปแคปเอาหน้าจอก็ได้ มันจะเสียเวลาหน่อย มีอีกไหมเห็ดหาด สายตาพยายามมองหาเห็ดหาดอยู่ครับ เพราะติดใจในรสชาติเนาะ พอดีแบตจะหมดนะครับ แบตจะหมดก็ต้องหยุดการถ่ายคลิปไว้แค่นี้ก่อน ยังไงก็ สนใจคลิปต่อไปก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ตรงมุมด้าน ด้านขวานี่นะครับ คลิปต่อไปผมลงมันจะเด้งขึ้นมา หน้าจอเลยครับ เดี๋ยวยังไงแบตหมดมันก็ถึงไหนถึงกันนะครับ หมดก็คือหมด แต่ถ้าเป็นป่าลึกๆผมจะก็ไม่ให้มันหมดนะครับ ต้อง safe safe กันหน่อย ตอนนี้มันใกล้ ใกล้กับรถแล้วครับ เห็นรถจอดอยู่แล้วครับ ไม่กลัว ถ้าเป็นป่าผมจะ เก็บแบตไว้ ว่าต้องใช้ จี พี เอส นะครับ งั้นมีหวังหลงแน่เนาะ หลงป่าแน่ ก็เจอรถแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ